ทำไมใครๆก็อยากทำ vlog Vlog ทำได้ทุกสายอาชีพ ทุกระดับอายุจริงๆ ลองทำดีไหม แล้วจะเริ่มจากตรงไหน ทำยังไงให้ปัง เราจะสอนทุกอย่างอย่างหมดเปลือกเลยค่ะ Vlog คือ Content ที่มาแรงมากๆเลยนะคะในช่วงนี้และหลายคนก็ชื่นชอบกันมากเลยค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะพาทุกคนนะคะ ไปดูว่า Vlog คืออะไร ทำไมใครๆก็อยากทำ ไปดูกันเลย Vlog ออกเสียงว่า Vlog มาจากคำว่าวิดีโอกับคำว่า blog เป็นการนำเสนอไลฟ์สไตล์ ความชอบ กิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงวิถีชีวิตประจำวันของเรา เน้น message ที่เข้าใจง่าย มีความเป็นตัวเองสูง มันจึงเป็นที่นิยมเพราะว่าใครๆก็สามารถเป็น vlogger ได้ ในช่วงปี สองพัน อินเทอร์เน็ตมีความเร็วมากขึ้น การบันทึกวิดีโอก็ง่าย และก็สะดวกสบายมากขึ้น แทนที่เราจะต้องไปนั่งพิมพ์ข้อความลงในบล็อก คนส่วนใหญ่ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นถ่ายวิดีโอแทน ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ให้เมื่อย ซึ่งอดัมคอนทราสเขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน เขาได้โพสต์วิดีโอที่เขาถ่ายตัวเองไปเที่ยว แอล เอ กับเพื่อน และครอบครัวลงในเว็บบล็อกของเขา แทนการเขียนเล่าเรื่อง ซึ่งได้รับผลตอบรับที่ดีสุดๆ
Oh man, there's gotta be a camera in here.
จนในต่างประเทศมาบูมเอาแบบมากๆในช่วงปี สองพันห้า ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่ YouTube ได้เปิดตัวขึ้นมา ทำให้คนทำบล็อกสามารถเผยแพร่วิดีโอของตัวเองไปในวงที่กว้างมากขึ้น จนถูกเรียกว่าเป็น Year of the Vlog เลยทีเดียว ส่วนประเทศไทยเริ่มนิยมกันอย่างแพร่หลายในปี สองพันสิบเจ็ด ที่มีคอนเทนต์หลากหลายครอบจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ ความงาม สุขภาพ ตลกขบขัน เกม เทคโนโลยี รวมไปถึง vlog ที่ให้ความรู้คู่สาระ ซึ่งกลุ่มคนที่เข้ามาดูมากที่สุดก็คืออายุ สิบแปดถึงสามสิบสี่ ปี ทำไมใครๆก็อยากทำ vlog เข้าถึงง่ายย่อยง่าย เพราะทุกเทรนด์การดูวิดีโอคลิปขนาดสั้นๆนี้กำลังมาแรงมากๆ การส่งคอนเทนต์ที่เข้าใจง่ายแต่มีสาระที่ทรงพลัง จึงเข้าไปตอบโจทย์ตรงนั้นได้อย่างลงตัว
เราจะไปดูภาพตัวเองที่ขึ้นจอที่ Times Square ค่ะทุกคน
หรือทุกคนนะคะแบบไม่อยากใช้ผ้าเอามาแบบชุบเนาะก็แบบ
หนึ่งสองสาม ว้าว ว้าว
ความหลากหลาย พอ Vlog ทำได้ทุกสายอาชีพ ทุกระดับอายุจริงๆ ทำให้การนำเสนอเรื่องราวของตัวเอง จากสิ่งที่ตัวเองเป็น มันจึงทำได้แบบชิลๆ
รุ่งเช้ากับวันที่หกของการเดินทาง ผมตื่นขึ้นมา
หกโมงสี่สิบห้านะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปตรวจคนไข้ตอนเจ็ดโมงเช้านะครับ
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเท่านั้นเองครับ
เวลาปลีกวิเวก Vlog เป็นสื่อที่คนมักดูเวลาต้องการพักผ่อน แล้วก็อยากผ่อนคลายความเครียดจากการเรียนหรือว่าการทำงานก็ตาม เป็นเหมือนเพื่อนที่คอยอยู่ในช่วงที่เราต้องการ และเหมือนได้รู้จักเพื่อนใหม่โดยที่ไม่ต้องไปเคาะประตูที่หน้าบ้าน หรือว่าพบหน้าจิบน้ำชายามบ่าย แต่รู้จักผ่าน Vlog ที่ผู้คนได้อัปโหลด ได้เห็นการเติบโตและเรื่องราวของคนอื่น ได้เห็นชีวิตที่น่าสนใจของมนุษย์คนคนหนึ่ง
การที่เราจะมาเดินระยะไกลแบบนี้อาจจะทำให้แบบว่า
การเจอกันครั้งแรกของลูกหมากับลูกแมว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมา vlog one day
Vlog สร้างอาชีพสำหรับคนรุ่นใหม่ที่รักความเป็นอิสระ และอยากถ่ายทอดความเป็นตัวของตัวเอง Vlogger YouTuber หรือ Content Creator ล้วนเป็นอาชีพที่ตอบโจทย์การเป็นเจ้านายของตัวเองได้ดีสุดๆ Vlogger คนเล่าเรื่องราวแบบวิดีโอในแพลตฟอร์มไหนก็ได้ YouTuber คนเล่าคนสร้าง Content อยู่บน YouTube เป็นหลัก ส่วน Content Creator คือนักคิดเรื่องราว หลากรูปแบบหลายแพลตฟอร์ม ถ้าเราอินกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งสะสมความรู้และเล่าผ่าน vlog ไปเรื่อยๆ เราอาจจะกลายเป็นคนที่บอกต่อหรือรีวิวสิ่งนั้นจนสามารถสร้างรายได้ก็เป็นได้ เพราะคอนเทนต์แนวเนี้ยสามารถสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายของตัวเองได้ง่าย และมีประสิทธิภาพมากที่สุด เมื่อยอดวิวและยอดผู้ติดตามเพิ่ม ความน่าเชื่อถือก็จะเพิ่มตาม ถ้าเราบอกต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนที่ดูอยู่เรื่อยๆ เชื่อเถอะคุณจะมีรายได้เข้ามาอย่างยั่งยืนแน่นอน หลายคนที่กำลังดูอยู่อาจสงสัยว่าลองทำดีไหม แล้วจะเริ่มจากตรงไหน ทำยังไงให้ปัง บอกเลยว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะเราจะสอนทุกอย่างอย่างหมดเปลือกเลยค่ะ ทุกเคล็ดลับ ทุกเรื่องที่ต้องรู้ หากเพื่อนๆอยากจะเป็นหนึ่งใน Vlogger ด้วยอีกคนแล้วแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Wit Vlog กดติดตาม YouTube Facebook NSMThailand และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ